สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเกมนะครับนะ ขายผลไม้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะ ตอนนี้เพื่อนติดตามขาดอีก เก้าร้อย คนนะครับนะ เกมนี้จะมาสอนเล่นนะ เกมนี้ขายขายผลไม้นะครับ แล้วก็เก็บเหรียญนะครับ อ่า ถ้าเก็บครบ หนึ่งพัน เราจะถอนได้ หนึ่งพัน บาทนะครับนะ นี่หนึ่งบาทนะ ผมลองถอนนะครับนะ ถอนเงินรายการนี้เรียบร้อยแล้วไปถอนรายการอื่นเดี๋ยวนี้ ผมถอนมามานะครับนะ หนึ่งบาทนะครับนะ วันนี้นะครับ วันนี้นะ วันที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีนะครับ เงินเข้าเรียบร้อยนะครับนะ อันนี้ผมก็รอถอนนะครับนะ ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่านะ ขาดอีก สิบเก้า คนนะครับนะ อ่ะ เรามาดู ผมจะสอนวิธีเล่น แล้วก็นี่นะครับ ดึงดูดลูกค้า สิบห้า คนเราก็กดเลย แต่เราต้องดูโฆษณานะครับ อ่า ทนดูโฆษณาหน่อยครับ เพื่อจะได้เงินนะ แล้วก็กดดึงดูดคนนะครับนะ เรื่อยๆนะ เราจะได้เงินนะ ได้เงิน พอเราได้เงินเราก็ทำภารกิจนะครับ ผมจะมาสอน หาเงินง่ายๆนะครับเนี่ยนะ เรารอโฆษณาก่อน รอโฆษณา เดี๋ยวผมจะมาทำวิธีถอนเลยนะ อ่า เรากดใช้ ลูกค้าก็จะมานะครับนะ